เอาละถ่ายทอดสดแล้วตอนนี้ กีตาร์อย่าออกไปนะ
เฮ้ย ข้าว่ายน้ำมา สองวันแล้วเนี่ย เอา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 
เหมือนเอาน้ำใส่เข้าไปเออเอาน้ำใส่เข้าไปข้างใน
ติดโผ เปีย
มานี่มานี่เดี๋ยวลื่น
เปียกผมเปียก
เดี๋ยวลื่น
หันมามันแม่น มันก็มันก็ยังกล้าเลยขนาดชีเซโวปอ มันก็ยังไม่เป็นไรเลย
กีตาร์ออกไปไหน
หาแม่ หาแม่
น่าดูหน่อยดิ
เอาของแม่ออกมาหน่อยได้ไหม
จะได้
ว่ายไม่ได้
มาอยู่นี่อยู่นี่ อ่ะอยู่ตรงนี้แม่อยู่ตรงนี้ อ่ะ
แม่แม่ไหม
อ่ะนั่งอ่ะนั่ง อย่าเดินเข้าออก อยู่ในสกปรก
เนี่ยใครเอาหนักใครเอากระดาษเข้ามาเนี่ย
สนุกไหม
อยากนะ
เอาอาบน้ำให้พี่
อาบน้ำคนเดียวได้ดิ
เอ้ยเปียกแล้ว ไม่ทำไม่ทำเปียก
เนี่ยอยากดูนะจะอยู่ตรงนี้แล้วจะไปอยู่ตรงนี้นะ ดูนะ อี เอ อู้ แก้วแตกแล้วเนี่ย
เดี๋ยวมันแตกเดี๋ยวโดนพี่เอาอันนี้เอาอันนี้เอาเอาอันนี้ใส่แทนนี่ไม่เอานี่มันจะบาด
อันนี้อันนี้ก็ตกปลาได้ตั้งสองตัวเองเนี่ย
เดี๋ยวมันบาดหลัง เออเอานี้เอาอันนี้
โอ๊ยไปไปหน่อยเดี๋ยวนะครับ นั่นลองดูดิ
เอาอาบน้ำอาบน้ำ อาบน้ำอาบน้ำอาบน้ำ อย่าไปโดนหน้าพี่สิ เดี๋ยวมาแล้ว
ตอนตอนที่พูขึ้นมาต้องหลบนะเพราะน้ำจะกระเด็น
โอ้ ย
ดูดิ
ให้ออกมา ลอง
เดี๋ยวโดนไปเออ
คนดูตั้งหนึ่งคน
ตา แม่หาแม่หน่อย
โอ้ยพี่กระโดดนะ
เอาใหม่ลงใหม่กีตาร์ลงใหม่
ไม่เอาแม่เปียก
ลงใหม่ลงใหม่
แม่ก็เปียกอะสิ
ทำไม
ลงใหม่ลงใหม่ลงใหม่ปะลงใหม่ ลงใหม่
อ่ะ
ลงใหม่เนี่ยดูพี่ขนุนเล่นเนี่ย
เอาโดดตุ้ม
ดูพี่ขนุนเล่นเนี่ยนะ
ตุ้ม
อ่ะ
ดู
อ่ะเล่นกับพี่ขนุนนี่
นี่จะไปเป็นฟ้าให้ดู
พี่ขนุนน้ำใส่เอาน้ำใส่เข้าไปเนี่ยพี่พี่ขนุนจะเป็นปลาให้ดูเนี่ย
จ้างมันไม่ชอบน้ำโดนหน้า
ดู ไปเอาของของเอาเกียร์
เดี๋ยวแม่ถือให้แม่ถือให้
อืม
โดน
โอ้โห
เอามาเอามา
อะไร
หนึ่งสองสาม
ต้องดำน้ำนะ ต้องดำน้ำ
ใครสอนมาเหยียบไม่กระโดด
เนี่ยครูสอนอย่างนี้แบบเฮ้ยออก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  ออก
ออกสิถอยถอยถอยพี่หนุนก่อนไปทางนู้น
เนี่ยครูเล่นผมท่าเนี่ย
โน่นโน่น
หลายรอบได้อ่ะท่าเนี่ย
ลุงพัฒนาบอกขอลูกสาวเล่นด้วยคนมาเลยมาเลย หมวดเต้ยพาลูกมาเลยหมวดเต้ย
นี่แท้นี่แท้
หมวดเต้ยพาลูกสาวมาเลยหมวดเต้ย
โอ้ยจะไปวัดลาเวมาหน้า
เฮ้ยเดี๋ยวพี่สำลักนะ
ไม่เป็นไร นะในหัวหน้าหน้า
เอ็มหัวอะไร
มีท่าเราได้แบบไหน
สนุกสนานครับวันนี้น้องน้องกีตาร์มาเล่นน้ำกับ กับพี่ขนุน
เป็นวัน ในในโลกครับ
อ่ะพี่ขนุน ยกนิ้วหน่อยชูสองนิ้วหน่อย
ได้อยู่ที่ไหน ได้อยู่ที่ไหน
ชูสองนิ้วหน่อยกำลังถ่ายทอดสดนะตอนนี้ชูสองนิ้วหน่อย
เดี๋ยวอันนี้มันจะบาดเนี่ยเนี่ยเนี่ยลวดเนี่ยเนี่ยเห็นไหมไม่ได้ไม่
เนี่ย
ไปโดดโดดโดด
เนี่ยผู้วางมือขวา
เห็นไหมเนี่ยเห็นไหมพี่โดนแล้วเห็นไหม
ขอบคุณครับพ่อ ขอบคุณครับ
พอ มันจะบาดมือเนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหม
ครับผม
พอแล้วบอ
อ่ะให้ม้าถือให้ม้าถือ
เอาเอาปิดน้ำแล้วไหม น้องมันเล่น ปล่อยดิปล่อยมันจะบาดมือ
จับตรงเนี้ยเหรอ
เออแม่จับเองเอาเอาไปโดดโดด
โอ้โห
โอ้
โดด ปล่อยสิไม่ปล่อยจะปิดน้ำ เอาโดด
เออนะเล่นกับพี่ขนุนนะอ่ะกีตาร์นั่งเล่นเหรอ
เปียกหมดแล้ว
กระโดดอย่างเงี้ยต้องระวังด้วยนะ
โอ้ ย
กระโดดอย่างเงี้ยต้องระวังด้วยมันจะเจ็บเนี่ย ต้องลงดีๆอ่ะ
โอ้
สนุกไหม เอาไปซื้อสระว่ายน้ำมือไป เอาเปล่า
วานเลย
ไปไหน อ่ะอ่ะล้างเท้าล้างเท้าก่อนล้างเท้าก่อน ล้างเท้าก่อน <laughs>
แต่ดูจะเป็นแต่ดูจะเป็นความพ่นน้ำ
โอ้ย
พอแล้วไป ปิดน้ำแล้วนะ
อันนะ อันนะพี่ อาพี่ให้ ได้อย่ามองนะ มองนะ
อุ้ย
อันนี้ก็เอามาได้โดดมา
เราแค่แค่แค่นี้นะ
อันนี้ได้กระโดดโอ้ยกระโดดมา
กีตาร์นั่งเอานั่งนั่งนั่งระวังระวังลวดแมะที่มือที่มือ
บอก
ที่มือ
ปล่อยไม่ปล่อย
เออไม้ก็กดกดลวดลงไปเดี๋ยกดกดกดลวดอย่างเงี้ย
พอแล้ว
เนี่ยโอ้
เออกด
สารคดีอภิยักษ์อ่ะ
กดอย่างเงี้ย เออให้มันอยู่ใต้อย่างเงี้ยเออ
สวยมากอ่ะเนี่ย
อุ้ย
สวยมากอะป้าเดียว
กีตาร์ไปไหน กีตาร์อย่าวิ่งอย่าวิ่งอย่าวิ่ง นั่น
ดีไหม เรือลงไปละ กินอะไร